ชื่อใหม่ค่ะ ชื่อว่าอะไรคะ
ปราสาท
ปราสาทเจ้าหญิงเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ เดินเดินให้คุณครูเข้าไปในบ้านยังไงนะ เดินเอานิ้วเดินสินิ้วเดินตักแตกตักแตกตักแตกอ๋อเข้าไปในบ้านเปิดประตู
แล้วก็ทางออกอยู่ตรงนี้
ทางออกอยู่ตรงนี้อะไรอีกคะมีอะไรอีกคะ มีบันไดไหมคะ
มีค่ะ
มีอะไรอีกคะ
มีไฟ
มีไฟมีอะไรอีกคะ
มีสไลเดอร์ มีสไลเดอร์
สไลเดอร์ค่ะ
สระน้ำ
สระน้ำค่ะ นาโนมีอะไรลูก นาโนตอบบ้าง ฮะ
ทับเล่
นาโนตอบบ้าง นาโนตอบบ้าง อะไร นาโนว่าอะไร อันนี้อะไร คนอ๋อ ตอบดังๆเลยไม่ต้องอายลูก อ่าเก่งมากเลยอ่าเล่นด้วยกันนะคะอ่าสวัสดีค่ะกล้องหน่อย สวัสดีค่ะ สร้างบ้านนะคะกลุ่มกลุ่มบล็อกค่ะ ตอนนี้เล่นมุมบล็อกนะคะสองคนนี้นะคะ